รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นั่นไงใช่เลย
ครับท่านผู้ชมครับกับรายการนั่นไงใช่เลยนะครับพบกันเป็นประจำทุกๆวันอังคาร 4:30 ถึง 5 โมงเย็นอยู่กับผมและก็ท่านดร.ศศิโรจน์นะครับเกตแก้วสวัสดีครับท่านดร.ครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ ดร.ครับผมมาลำปางเนี่ยแน่นอนนะครับ
ครับ
ถ้าได้ยินชื่อลำปางรถม้าลำปาง
ครับ
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะพระธาตุ
ครับ
แต่ที่สำคัญที่นี่นะก็คือเชื่อว่าท่านดร.ก็มาประจำอยู่แล้ว
ครับผม
ครับที่ไหนครับที่นี่ครับ
อ๋อที่นี่เป็นศูนย์จัดการเอ้ยไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าเป็นศูนย์พัฒนาการจัดการ สวัสดิการผู้สูงวัย
ครับ
ของจังหวัดลำปางครับ
ดูแลผู้สูงอา
ใช่ครับ
ยุแบบผมเนี่ยผมว่าวันหนึ่งก็คงต้องมาอาศัยที่นี่แหละครับ
ใช่ครับ ครับ ก็ดูแล้วอาจารย์ก็ยังอีกนานยังอีกนาน
<laughs> ยังไปไหวอยู่แต่สำคัญที่สุดก็คือสองท่านนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแล
ครับ
ผู้สูงอายุ
ครับ
นะฮะชื่ออะไรไหมขอแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อเอนะคะตำแหน่งนักสังคมสงเคราะห์ค่ะ
คุณ นักสังคมสงเคราะห์
ค่ะชื่อหญิงค่ะเป็นตำแหน่งพี่เลี้ยงค่ะ
อ๋อมีนักสังคมสงเคราะห์ดูแลผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่กี่ท่านครับที่ดูแลกัน
ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ 83 ท่านนะคะ
83ทั้งหญิงและชาย
ค่ะ ใช่ค่ะผู้ชายของเราจะอยู่ที่จำนวน
ครับ
42 ท่านนะคะ แล้วก็ผู้หญิงจะอยู่ที่ 41 ท่านค่ะ
โอ้โหเกือบเป็นห้องเรียนสองห้องมารวมกันเลย
ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะครับ
ก็ค่อนข้างเยอะ
ครับแต่ที่สำคัญที่สุดณวันนี้ท่านผู้ชมนะครับว่าครั้งหนึ่งที่ท่านดรนะฮะได้นำเรียนท่านผู้ชมไปว่าตรงนี้นะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดูแลเรื่องกลิ่นและ
ครับ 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 ใช่ครับ
กำจัดฝุ่นได้
ใช่ครับ
ประมาณไหนฮะท่านดรครับ
อ๋อคือเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องกำจัดกลิ่น
ครับ
ครับเหม็นด้วยสนามไฟฟ้าโคโรนา
ครับ
ครับคุณสมบัติของมันก็คือว่ากำจัดกลิ่นเหม็นทุกชนิดนะครับแล้วก็สามารถที่จะดักพวกฝุ่นต่างๆได้เช่น PM 2.5 นะครับ
2.5 เนี่ยครับ
1.0 หรือว่า PM 10
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่ดีก็คือว่ามันสามารถกำจัดพวกก๊าซพิษอะไรต่างๆได้ครับครับ
คือถ้าอยู่ตรงนี้แน่นอนที่ลำปางต้องมีตลอด
ใช่ค่ะ
นะฮะอย่างที่อยู่ตรงนี้ฮะน้องมีประสบการณ์ว่ามีฝุ่นเยอะๆทำไงบ้างครับส่วนใหญ่
คือด้วยที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
เราประสบปัญหาในเรื่องของ PM
2.5
ใช่ค่ะแล้วเราก็มีมาตรการในการป้องกันผู้สูงอายุด้วย เพราะว่าเราเป็นห่วงในเรื่องสุขภาพ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีการแจกหน้ากากอนามัยให้กับผู้สูงอายุใส่เพื่อป้องกัน
ใช่
ฝุ่นละอองนะคะ
ครับ
เพราะด้วย วัยของผู้สูงอายุอะค่ะจะมีความเสี่ยงที่เกิดโรคได้ง่าย
ใช่ ครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เป็นอาคารเรือนนอนเองนะคะแล้วก็จะมีการทำความสะอาดเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับเป็นประจำ
อืม
ถ้าเกิด
อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเป็นประจำทุกวันไม่ว่าจะเป็นหยากไย่หรือเป็นฝุ่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีการทำความสะอาดให้
ครับ
ครับอืม
กับคุณตาคุณยายค่ะ
คือพูดง่ายๆท่านดรครับยังไงก็ตามประเทศไทยจะไปอยู่กรุงเทพจะไปอยู่ตรงไหนก็มีฝุ่นอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะเกิดจากการเผาไหม้หรือว่ามวลอากาศที่
ครับ หนาแน่น
กระแลหนาแน่น
ครับ
นะก็อาจจะทำให้มีผลนะครับมีไหมฮะอย่างนี้ครับ
อ๋อครับครับมีครับก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วฝุ่นเนี่ยมันจะเกิดจากการเผาไหม้เป็นหลัก
อืม ครับ ใช่ครับ
นะครับ คืออาจจะเกิดจากการสันดาปของเครื่องยนต์ที่มันไม่สมบูรณ์แต่ว่าถ้าเป็นทางเหนือเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วผมว่ามันน่าจะเกิดจากการเผาป่าด้วยใช่ไหม
อืม ครับ
ป่าใช่ค่ะ
ครับ
อืมเผาโดยบังเอิญหรือว่าบางครั้งเนี่ย
อ่าฮะเพราะนั้น ใช่ครับ
จากภัยธรรมชาติค่ะ
เกิดจากภัยธรรมชาติก็มี
ใช่ใช่ครับเพราะมันจะผลิตพวก
อืม
PM 2.5 เป็นฝุ่นขนาดเล็กๆนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นพวกก๊าซพิษโดยเฉพาะแล้วจะเป็นพวกก๊าซไฮโดรคาร์บอน
ไฮโดรคาร์บอน
ครับ
มันต่างกันยังไงกับออกซิเจนของเรานะครับ
คือก๊าซไฮโดรคาร์บอนเนี่ยมันจะเกิดจากการเผาไหม้
เผาไหม้
ครับคือก๊าซส่วนนี้เวลาผลิตออกมาแล้วเนี่ยเวลาเราสูดหายใจเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันจะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจเรา
อืม
ซึ่งมันคือเขาจะเรียกว่าเป็นก๊าซพิษและโดยส่วนใหญ่แล้วที่เราจะพบเห็นและเราจะ อยู่ติดเรามากที่สุดเลย
ครับ
คือควันธูปเนี่ยแหละครับ
ควันธูปโอ
ใช่
คือตามสถานที่
ใช่ครับ
นะวัดวารามต่างก็ต้องระวัง
ใช่ ครับผม
ทีนี้กลับมาเรื่องของผู้สูงอายุมีผลไหมฮะอย่างบทบาทเรื่องฝุ่นละอองต่างๆนะครับ
มีค่ะมีค่ะเพราะว่าผู้สูงอายุของเราหลายท่านก็มีเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นกันนะฮะ
ใช่
ใช่
ภูมิแพ้อะไรต่างๆมาจากฝุ่นทั้งนั้นแหละ
เป็นโรคหอบหืดใช่ค่ะ
หอบหืดเป็นมากขนาดไหนเคยเห็นเคสที่เราเจอครับ
โอ้โหเจอ
ก็คือจะต้องมีการใช้เครื่องช่วยหายใจ
ช่วยหายใจอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อเป็นการบรรเทาให้เขาหายใจสะดวกขึ้นนะคะ
ครับ
แสดงว่าก็ดูแลเบื้องต้นพื้นฐานนี้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วผู้สูงอายุเนี่ยท่านดรครับผมว่าหลายๆคนนะก็มีการป่วยง่ายกว่าคนปกติ
ครับ ครับ
เรื่องการป่วยเจ็บหลอดลมต่างๆอันนี้มีผลเลยฮะ
อ่าใช่ครับ ครับ
หลังจากที่นำเครื่องนี้มาแล้วนะฮะท่านดรครับในโครงการครั้งนี้เป็นโครงการของใครครับ
คือมันเป็นโครงการที่กระทรวงพมนะครับ
ครับ
โดยท่านรัฐมนตรีจุติ
ครับ
นะครับได้เซ็น MOU ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ที่ผ่านมาครับ
คือสร้างความร่วมมือกับกระทรวงอวก็คือกระทรวงอุดมศึกษา
อืม ครับ
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งกระทรวงอวเนี่ย
ฮะ
จะมีงบประมาณให้กับสภาวิจัยแห่งชาติ
ครับ
ให้ทุนมาเพื่อที่จะมาผลิตเขาเรียกว่านวัตกรรมช่วยเหลือผู้สูงวัยนะครับก็คือจะมีหลายชิ้นด้วยกันแต่นี่ก็คือเป็นชิ้นหนึ่งนะครับที่ทางกระทรวงพมครับได้เห็นความสำคัญว่า
อืม ครับ ครับ
ตัวนี้มันผ่านมาตรฐาน ระดับสากลมาแล้วแล้วก็ผ่านการใช้งานมาแล้วว่ามันสามารถที่จะกำจัดกลิ่นได้แล้วก็สามารถที่จะดักฝุ่นได้
ครับ ครับ
และที่สำคัญคือตัวนี้ได้รับรางวัลสภาวิจัยแห่งชาติ
อืมครับ
นะครับแล้วก็รางวัลระดับโลกมาแล้ว
ฮะ
ซึ่งมันจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่นำมาใช้งานว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้จริงแล้วก็ผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ครับเขาก็เลยให้ทุนมาเพื่อที่จะมา จัดสร้างเครื่องนี้ตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วส่งให้ตามศูนย์ดูแลผู้สูงวัยทั่วประเทศ
อืม
นะครับจำนวน 24 เครื่อง
ครับ
นะครับ
ทั่วประเทศเลย24เครื่อง
ใช่ครับ
ที่ลำปางก็คือหนึ่งในจังหวัดนั้น
ใช่ครับก็คือว่าศูนย์ละ2ตัว
ครับ อืม
นะครับ คือทุนของสภาวิจัยทุนตัวนี้ที่ให้สร้างเนี่ยนะครับเป็นทุนที่จะมาช่วยเหลือดูแลผู้สูงวัย
ครับ อืม
ให้มีคุณภาพชีวิตนะครับที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับเช่นถ้ามีอาการเจ็บป่วยเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นหรือฝุ่นหรือว่าพวกก๊าซพิษอะไรต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะกำจัดมันได้
อืม ครับ ฮะ
แล้วก็จะใช้เครื่องตัวนี้แหละครับมาใช้
ครับ โอ้ฝั่งนี้นะท่านผู้ชมนะผมก็คิดว่าจำเป็นไหมครับ
จะเป็นมาก
จำเป็นค่ะ
นะฮะเจ้าหน้าที่สองท่านบอกว่าจำเป็นหลังจากใช้แล้วมีผลตอบรับเป็นยังไงฮะนะฮะ
คือด้วยสภาพ
ครับ
อาคารภายในอาคารของเรานะคะ
อ่า ครับ
เกิดจากการหมักหมมของกลิ่นแล้วก็อากาศที่
อืม
ครับ
ไม่ถ่ายเท
ครับ
ถ่ายเทไม่สะดวก
ถ่ายเท
มาใส่เทไม่สะดวก
ใช่ค่ะทีนี้พอเราได้เครื่อง2ตัวนี้มาค่ะเราก็เอาไปอยู่ที่บนอาคารชายป่วยนะคะซึ่งเขา
อืมตรงนี้แหละครับ อืม อ๋อ
ครับ
มีปัญหาในเรื่องของการควบคุมการขับถ่ายทีนี้กลิ่นมันก็จะเกิดขึ้นกลิ่นหมักหมมกลิ่นอับชื้นนะคะ
อ๋อ ครับ
ครับ
อืม
พอใช้เครื่องตัวนี้ขึ้นไป ทดสอบ
ครับ
อืม
นะคะได้ระยะเวลาช่วงหนึ่ง
ครับ
กลิ่น เหม็นนะคะกลิ่นอับ
อืม
มันจะ
มีลดลง
อืม
ค่ะคือแต่ก่อนเนี่ยเราเดินผ่านอาคารเนี่ยค่ะ
อืม
ครับ
กลิ่นภายในอาคาร
กลิ่นจะเอากลิ่นจะออกมาก่อน
จะโชยออกมาเลย
อืมครับ
อืม
แต่พอเราได้เครื่องนี้มา
ครับ
เราเดินผ่านอาคารหน้าอาคารเนี่ยค่ะกลิ่นลดลงเลยแทบจะไม่ได้กลิ่น
อืมครับอืมครับ
โอ้ก็ถือว่ามีผลดีทั้งสุขภาพจิตก็สำคัญ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
สุขภาพกายก็ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับส่วนพี่เลี้ยงนะต้องถามว่าใกล้ชิดกับเขาเรียกว่าทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในวิธีต่างๆนะฮะใช้ยากไหมครับถามจริง
ใช้ไม่ยากนะคะ
นะครับ
ค่ะใช้ไม่ยากค่ะก็เขาจะมีแบบ
อืม
คู่มือการใช้
ครับครับคู่มือ
คู่มือการ
งาน
การใช้งาน
ใช้มาแล้วก็มีระดับให้เราเงี้ยค่ะว่า
อืม ครับ
ระดับหนึ่งระดับสองระดับสามคือแบบกลิ่นมากกลิ่นมากกลิ่นน้อยขนาดไหนเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอืม
เห็นแล้วฮะก็คือถือว่าใช้ได้ทุกคน
ใช่
อันนี้ท่านผู้ชมเรียนให้ทราบว่านี่คือโครงการนะผู้สูงอายุแต่เครื่องนี้นะท่านดร.ครับเราไปขับเคลื่อนในส่วนอื่นด้วยไหมฮะในเชิงมิติลึกๆเนี่ยฮะครับ
ครับ ก็ ครับก็ไปขับเคลื่อนในส่วนของ เขาเรียกว่าดูแลคนพิการด้วย
พิการด้วย
ซึ่งในส่วนของกรมกิจการผู้สูงวัยเนี่ยก็คือ24เครื่อง
อืม
ส่วนดูแลคนพิการเนี่ยนะครับก็คือสพสอีก24ตัว
ครับ
ก็คือส่งทั่วประเทศเหมือนกัน
ครับ
ครับเพราะนั้นก็ดูแลทั้งผู้สูงวัยแล้วก็คนพิการด้วยเลย
ฮะ โอ้
นะครับ
ผู้สูงวัยใช่เลยครับเชื่อผมนะยังไงก็ต้องใช้คือถามว่าจำเป็นไหมคือในเรื่องของการเติมเต็มอ่ะอย่างน้อยๆสุขภาพกายก็ดีสุขภาพจิตก็สบายเห็นไหมหน้ายิ้มแย้มของนะคุณพ่อคุณแม่นะขนาดนั่งฟังผมกับท่านดร.ก็ยิ้มกันตลอดเวลาวันนี้ต้องขอบคุณน้องทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ครับ
นั่นไงใช่เลย